กลับบ้านมาเหนื่อยๆ แล้วต้องมาเจอบ้านที่ร้อนอบอ้าวเหมือนเตาอบ คงไม่มีใครชอบใช่ไหมครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าปัญหานี้เราจัดการได้ ในเนื้อหานี้เราจะมาเจาะลึกทุกวิธีที่จะมาควบคุมความร้อนในบ้านกัน ตั้งแต่เทคนิคง่ายๆที่ทำได้เลย ไปจนถึงหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังเลยล่ะครับ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่าทำไมบ้านเราร้อนจังเลย ร้อนจนอยู่ไม่สบายตัว แถมยังทำให้ค่าไฟพุ่งพรวดแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวอีกต่างหาก ไม่ว่าข้างนอกอากาศจะเป็นยังไงนะ แต่ข้างในนี้ร้อนระอุจนแทบจะละลายเลย เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีแก้ปัญหากันเนี่ย เรามาสวมบทเป็นนักสืบกันก่อนดีกว่าว่าทำไมบ้านถึงร้อน คือถ้าเรารู้ตัวการที่แท้จริงได้เนี่ย ก็เหมือนกับว่าเรารบชนะไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยครับ คือความร้อนเนี่ยนะครับ มันโจมตีบ้านของเราจากหลายทิศทางมากๆเลย แน่นอนว่าตัวการหลักๆ ก็คือความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่ส่องลงมาตรงๆ ที่หลังคาที่ผนัง แต่สาเหตุมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ มันยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป อย่างเช่น การไม่มีฉนวนกันความร้อนที่ดีพอ หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างการวางเฟอร์นิเจอร์ไปขวางทางลมซะงั้น ปัจจัยทั้งหมดนี่แหละครับที่รวมพลังกัน เปลี่ยนบ้านของเราให้กลายเป็นแหล่งสะสมความร้อนชั้นดีเลย พอเรารู้ตัวการแล้วว่าใครคือผู้ร้าย ก็ถึงเวลาลงมือจัดการกันแล้วล่ะครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูแผนปฏิบัติการง่าย ๆ กันเลย ที่จะช่วยเปลี่ยนบ้านร้อนๆให้กลับมาเย็นสบายขึ้นได้ เรามาเริ่มกันที่ด่านแรกสุดเลย นั่นก็คือภายนอกตัวบ้านครับ ลองนึกภาพว่านี่คือการเสริมเกราะป้องกันให้กับป้อมปราการของเรา เริ่มตั้งแต่การใช้หลังคาสีอ่อนๆ เพื่อให้มันสะท้อนแสงแดดออกไป แทนที่จะดูดเข้ามา การติดตั้งฉนวนกันความร้อน เพื่อสร้างเกราะป้องกันอีกชั้น ไปจนถึงการใช้สีทาผนังชนิดพิเศษที่สะท้อนความร้อนได้ แล้วก็การเพิ่มร่มเงาจากกันสาดหรือต้นไม้ ทั้งหมดนี้คือการสกัดความร้อนตั้งแต่ต้นทาง ก่อนที่มันจะทันได้บุกเข้ามาในบ้านเราด้วยซ้ำ โอ้โห ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากเลยนะครับ จะเห็นว่าสีแต่ละรุ่นเนี่ยมีความสามารถในการสะท้อนความร้อนต่างกันไป ตั้งแต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปจนถึงเกือบเกือบเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งความแตกต่างแค่เปอร์เซ็นต์กว่าๆนี้ อาจจะฟังดูเหมือนน้อยใช่ไหมครับ แต่ลองนึกภาพตามนะครับว่าพื้นที่หลังคาทั้งผืนเนี่ยมันรับแดดตลอดทั้งวัน การลดปริมาณความร้อนลงได้แม้เพียงเล็กน้อย มันคือการลดความร้อนมหาศาลที่จะเข้ามาในบ้านเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลโดยตรงต่อการทำงานของแอร์แล้วก็ค่าไฟของเราแบบเห็นๆเลย คราวนี้เราย้ายเข้ามาดูข้างในบ้านกันบ้างครับ การเลือกใช้สีทาภายในเป็นโทนเย็น อย่างสีขาวนวลๆหรือสีเขียวอ่อนๆเนี่ย มันช่วยสร้างความรู้สึกโปร่ง โล่ง สบายตาได้ดีมากๆเลย แล้วก็เรื่องของพื้น วัสดุอย่างหิน หรือกระเบื้องเนี่ย มันจะไม่ค่อยเก็บความร้อนเท่ากับพื้นไม้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการติดตั้งอุปกรณ์กันแดดให้หน้าต่าง ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่าน มูลี่ หรือติดฟิล์มกรองแสงไปเลย เพื่อป้องกันรังสีความร้อนที่จะทะลุเข้ามาตรงๆ และมาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ อันนี้ง่ายที่สุดเลย แถมยังแทบไม่ต้องลงทุนอะไรด้วยซ้ำ นั่นก็คือการจัดการการไหลเวียนของอากาศครับ ลองจัดเฟอร์นิเจอร์ใหม่ อย่าให้ไปวางขวางหน้าต่างหรือช่องลม เพื่อเปิดทางให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกขึ้น แล้วก็หาจังหวะเปิดหน้าต่างระบายอากาศเป็นประจำ โดยเฉพาะช่วงที่อากาศข้างนอกเย็นกว่า เพื่อไล่ความร้อนที่มันสะสมอยู่ในบ้านออกไป แค่นี้ก็เห็นผลได้ทันทีแล้วครับ เราได้รู้วิธีแก้ปัญหากันไปหลายข้อแล้วนะครับ แต่เอ๊ะ เคยสงสัยกันไหมครับว่า แล้วทำไมล่ะทำไมการทาสีอ่อนๆ หรือการติดฉนวนเนี่ย มันถึงช่วยให้บ้านเย็นลงได้จริง ๆ เบื้องหลังเทคนิคพวกนี้ มันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ครับ เอาละครับ ตรงนี้แหละครับคือส่วนที่ผมว่าสนุกที่สุดแล้ว เราจะมาทำความเข้าใจการเดินทางของความร้อนที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่ากัน และไขปริศนาว่าทำไมวิธีแก้ปัญหาบ้านร้อนที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้เนี่ย มันถึงได้ผลจริง ๆ หัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะครับ มันอยู่ที่คำคำนี้ครับ การนำความร้อน หรือ thermal conduction พูดง่ายๆเลยก็คือ มันคือการถ่ายโอนพลังงานความร้อนผ่านสสาร จากที่ที่ร้อนกว่า ไปยังที่ที่เย็นกว่า โดยผ่านการชนกันของโมเลกุล ลองนึกภาพตามสไลด์นี้นะครับ ในระดับที่เล็กมากๆมากๆเลยเนี่ย โมเลกุลที่มันร้อน มันจะมีพลังงานสูง มันก็จะสั่นสั่นสั่นแล้วก็ปึ้ง ไปชนกับโมเลกุลข้างๆ ที่เย็นกว่า พลังงานต่ำกว่า การชนกันเนี่ยแหละค่ะ คือการส่งต่อพลังงาน หรือก็คือการส่งต่อความร้อนไปเรื่อยๆ เป็นทอดๆ เหมือนเราเล่นโดมิโนที่ล้มต่อๆกันไปเลยค่ะ และพอเรามองในภาพใหญ่ขึ้นมา อ๋อ การส่งต่อพลังงานแบบโดมิโนนี่เอง คือสิ่งที่ทำให้ความร้อนสามารถเดินทางผ่านของแข็งอย่างผนังบ้านของเรา จากด้านนอกที่ร้อนจี๋ เข้ามาสู่ด้านในที่เย็นกว่าได้นั่นเองครับ ทีเนี้ยประเด็นก็คือ วัสดุแต่ละอย่างเนี่ยมันนำความร้อนได้ไม่เท่ากันไงครับ ซึ่งเราก็มีค่าที่ใช้วัดความสามารถนี้ เรียกว่าสภาพนำความร้อน หรือที่เรียกกันติดปากว่าค่า K หรือ K value นั่นเองครับ มันเป็นตัวชี้วัดเลยว่า วัสดุนั้นๆ เป็นตัวนำความร้อนที่ดีแค่ไหน เราแบ่งวัสดุออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ ได้เลยครับ ตัวนำความร้อน พวกนี้จะมีค่า K สูง ความร้อนเลยเดินทางผ่านได้ง่ายและรวดเร็วมาก นึกภาพว่าเป็นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เลยครับ ความร้อนวิ่งฉิวเลย ส่วนฉนวนความร้อน พวกนี้จะมีค่า K ต่ำ ความร้อนจะเดินทางผ่านได้ช้าและยากลำบากมากๆ เหมือนขับรถไปบนถนนในชนบทที่คดเคี้ยวสุดๆ และเมื่อเราเข้าใจวิทยาศาสตร์เบื้องหลังแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ล่ะครับ เราจะเชื่อมโยงหลักการเหล่านี้ กลับไปยังวิธีแก้ปัญหาบ้านร้อนที่เราคุยกันไปตอนแรก แล้วทุกอย่างจะกระจ่างชัดขึ้นมาทันทีเลย ถ้ามีการนำก็ต้องมีสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามกับมันครับ นั่นก็คือความต้านทานความร้อน หรือที่เรียกว่าค่า R R value ครับ นี่คือค่าที่บอกความสามารถของวัสดุในการต้านทาน หรือขัดขวางการไหลของความร้อน ซึ่งจะขึ้นอยู่กับ สอง ปัจจัยหลักๆ เลยก็คือ ค่า K ของวัสดุและความหนาของมันครับ ดังนั้นจุดสำคัญก็คือสูตรง่ายๆ ที่เห็นบนสไลด์นี้เลยครับ วัสดุที่มีค่า K ต่ำๆ หรือเป็นฉนวนที่ดีเนี่ย บวกกับความหนาที่มากขึ้น จะเท่ากับค่า R หรือความต้านทานความร้อนที่สูงขึ้นไปอีกครับ และนี่แหละครับ คือคำตอบว่าทำไมฉนวนกันความร้อนถึงได้ผลดีเยี่ยม ก็เพราะว่ามันคือวัสดุที่ถูกออกแบบมาให้มีค่า K ต่ำมากๆ พอเราติดตั้งมันเข้าไป ก็เท่ากับเราไปสร้างกำแพงที่มีความต้านทานความร้อนสูงปรี๊ดขึ้นมาขวางการเดินทางของความร้อนเอาไว้นั่นเอง ส่วนพวกหลังคาสีอ่อนกับสีสะท้อนความร้อนเนี่ยจะทำงานแตกต่างออกไปนิดหน่อยครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เน้นที่การต้านทาน แต่เป็นการป้องกันตั้งแต่ด่านแรกเลย มันช่วยสะท้อนพลังงานความร้อนมหาศาลออกไปก่อน ที่ความร้อนนั้นจะทันได้เริ่มกระบวนการนำความร้อนผ่านผนังเข้ามาด้วยซ้ำไปค่ะ ดังนั้น ถ้าเรามองบ้านเป็นเหมือนระบบหนึ่ง เราสามารถสรุปกลยุทธ์หลักในการต่อสู้กับความร้อนได้ สาม ข้อสั้นๆ เลยครับ คือ สกัดกั้นความร้อนด้วยพื้นผิวสะท้อนแสงและร่มเงา ชะลอความร้อนด้วยฉนวนที่มีค่า R สูงๆ และสุดท้ายกำจัดความร้อนที่อาจจะยังเล็ดลอดเข้ามาได้ ด้วยการระบายอากาศที่ถูกวิธี สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ ลองกลับไปมองบ้านของตัวเอง แล้วลองหาคำตอบดูว่า ในสมรภูมิรบกับความร้อนนี้ จุดอ่อนที่สุดในบ้านของเราคืออะไร การค้นหาจุดอ่อนนั้นเจอ อาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ในการสร้างบ้านที่เย็นสบายได้อย่างยั่งยืนเลยครับ